อืด กันขุดหลุมให้คุณตาใหม่นะคะ ดีนะคะวัวไม่ออกเพราะว่าคุณตาขัง คือวัวไม่ได้ผูกเชือกนะคะวัวปล่อยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แม่วันนี้ชายใหญ่ก่อเรื่องค่ะ นี่ คือแม่ก็รู้กันอยู่เนาะว่าเราอะทำกันสาดกันอยู่ค่ะ ครั้งแรกก็พาเด็กๆมาอยู่ข้างนอกทั้งสามแล้วพอมันเริ่มแดดนะคะอันนี้มันไม่มีแดดแล้วเริ่มแดดก็เลยให้พี่แสนเข้าไปอยู่ข้างในค่ะ พี่แสนเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ น้องขุนทองก็เข้าไปอยู่ข้างในแต่ว่าตรงห้องพี่ขุนนี่คืออยู่ไม่ได้นะเวลากลัวเหล็กกลัวอะไรหล่นใส่แล้วพี่ขุนเขาจะกวนค่ะ กำลังยกกันสาดขึ้น คุณพ่ออ่ะกลัวลูกชายจะร้อนค่ะแม่ก็เลย ขยับลูกชายไปไว้ตรงหลักพี่แสนค่ะอันนี้หลักพี่แสนเนาะขยับไปไว้หลักขุนทองค่ะให้เขาได้อยู่บังร่มจากต้นไผ่ค่ะ อยู่ตั้งนานแล้วไม่เป็นอะไรนะคะพอแต่เสียงสตาร์ทรถแค่นั้นแหละค่ะสตาร์ทรถ แม่ขุนเมืองจะขยับ แค่นั้นแหละค่ะนี่ มาดูผลงานพี่ชายใหญ่ ดึงรั้วคุณตา วัวเขาจะออกรั้วเขาขังวัวไว้อะค่ะนี่ ดึงแล้วมันก็หลุดมาเป็นแถบๆเลยแม่ นี่ต้องมาช่วยกันขุดหลุมให้คุณตาใหม่นะคะ ดีนะคะวัวไม่ออกเพราะว่าคุณตาขัง คือวัวไม่ได้ผูกเชือกนะคะวัวปล่อยนะคะ นี่ค่ะ หลุดหมดเลย พี่ขุนอยู่หลักตรงนี้ค่ะ พอแรงเขาเยอะเนาะเขาดึงพุดเดียวมันก็ล้มมาหมดเลยค่ะ วัวก็เรียบร้อยมากค่ะวัวไม่ไปไหนเลยค่ะยังยืนอยู่ในคอกค่ะไม่งั้นจะได้ช่วยรัดวัว วัวก็ยังนอนอยู่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรค่ะ นี่ ดึงไม้ออกมาดึงรั้วออกมา ครั้งแรกเขาก็ยืนกินไผ่ดีๆนะคะสตาร์ทรถแค่นั้นแหละ เอ้าทำไมมันเป็นแบบนี้นี่หรือว่ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนี่ทำไมหลัก ตัวนี้มันนอน เขาอยู่ตรงนี้ค่ะพี่แสนนะไม่ถึงรั้วหรอกแต่พี่ขุนเขาโตไงคะ ทั้งกินต้นไผ่ทั้งดึงรั้วอีกโอ้ พี่ขุน เขาให้อยู่ร่มก็ไม่อยากอยู่นะลูก ก็ให้อยู่ร่มก็ไม่อยากอยู่ แต่โชคดีวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็กำลังมาอัปเดตให้ดูต่อนะคะ ตอนนี้เราได้ ยกเหล็กถักนะคะ ขึ้นได้ทั้งหมด3อันแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะยกอันตรงกลางนะคะ เพื่อรับน้ำหนักหลังคานี่ค่ะ ต้องขยับรถแล้วก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าพื้นที่คับแคบกลัวโดนเสานะคะ นี่ค่ะ อีกอันกำลังจะยกขึ้น กำลังจะเตรียมดึงขึ้นไปนะคะ ถ้าพี่ขุนอยู่นี่ไม่ได้นะคะ ต้องเฮ้อฮะอีกแบบนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเขาจะดึงรถดึงอะไร จะกวนคนด้วยค่ะ โยนของโยนอะไรอีก เลยต้องเอาออก น้องหมาหมามานอนแทนที่ ขุนทอง ทำไมไม่ห้ามพี่ขุนล่ะลูก พี่ขุนไปดึงรั้วคุณตาทำไมไม่ห้ามพี่เลยเนี่ย เนี่ยดูนะ พี่ขุนไปดึงเองอ่ะแม่ กินอยู่ตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ดึงนะคะ น่าจะดึงตอนเสียงรถขยับรถ กำลังช่วยกันดึงนะคะ
ยับคิดว่าตกแล้วไม่ออกเลย
อืด โอ้ย ทำไมข้างบนมันสั่น นี่ค่ะ ก็จะมีความรัก วันนี้มีความรัก น้องอิดคุณพ่อทั้งสอง แล้วก็ อุ้มนะคะ มาช่วยงานนะคะ นี่น้องป่องไม่ได้มา มันหนักด้วยนะคะ
เอามา เอามา
ค่อยๆจับ
นอนนอน นอนนอนพอ นอนเหนา นอนเหนา
นอนวะนอนนะ
นอน
ไอ้พอตะคุณนอนวะ
นอนนอนนอนบิดบิด
นอนคุณนอนได้บ่ล่ะ
ต้องนอนก่อน แล้วก็ดันเหล็กไปฝั่ง คุณพ่อ ฝั่งนู้น คุณพ่อพารักฝั่งนู้น
ยกขึ้น
ค่อยๆดันเด้อ เหล็กจะหลุดด้วยนะ
ลูกอุ้มลูกอุ้ม
คุณพ่อลุกได้ไหม ต้องไปช่วยยกค่ะ เพราะมันหนัก ฝั่งนี้ยกคนเดียวไม่ไหว เพราะค่อนข้างหนัก ต้องมีอีกคนช่วยดัน
เดี๋ยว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 
ไอ้นั่นคือไปช่วย
อิดปล่อยเลยอิด เอา
ดันไปแล้วค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องฟ้าก็เป็นอึมครึมหน่อยนะคะวันนี้
เอา
ดันถอยมันหนักด้วยนะคะเหล็ก ไม่เหมือนยกอยู่ข้างล่าง
เอาเสื้อของกันเลยเอายกขาไปยกขาไป
มันจะใส่ได้ไหม มันเคยใส่ได้
ฮะ
ได้วะตอนนี้
บอลยกขึ้นไหม
รู้ว่าไม่ได้ใส่ขันต้นนี้มันใส่ตัวนี้ดี ต้องใส่ตัวนี้มากันมันสีพอ นะสีเด้อ
จะใส่ไปยังไงทีนี้
มันต้องสอดเข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ มันอยู่ใต้ตัวนี้ เอาดึงไปก่อนดึงไปดึงไปใส่มากขันดึงไหนก็ขาด
กำลังหาวิธีใส่กันอยู่ค่ะ
เอา
เด็กๆเป็นกำลังใจให้ควานกันด้วยให้ช่างกันด้วยเด้อ ง่วงนอนก็นอนเด้อขุนทองน่ะ นี่ต้องขอบคุณย่านะคะย่าจากบ้านน้องเกาะนะคะพอดีเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เขาเป็นเหมือนน้องฮักของคุณย่าค่ะของคุณแม่ควานรักค่ะให้ย่ามาพิกอัพหนึ่งเลยนะคะย่าสวยมากเด็กๆก็ได้มีหญ้าไว้กินค่ะ พี่แสน ไงดูตา ตาปลิบปลิบปลิบง่วงนอนเหรอลูก พี่แซมบอกจะนอนก็ไม่ได้นอนเลยครับ เดี๋ยวก็เสียงรถขยับเดี๋ยวก็เสียงทุบเหล็ก หอบดินขึ้นมาแล้วค่ะแม่ๆ <laughs> หรือว่าจะหอบมาใส่เรา ก็มาอัปเดตนะคะให้แม่ๆได้ชมกันเนาะว่าวันนี้ควานทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ยกเหล็กขึ้นนั่นแหละค่ะ ยกเหล็กเพื่อดันโครงร่างไว้โครงร่างเสาไว้ นี่ค่ะ ยกแล้วก็เชื่อม พอเหล็กเดี๋ยวใส่เหล็กอันนี้เอาเชื่อมเสร็จต่อไปก็จะเป็นเหล็ก 4x2 นะคะวางพาดเพื่อรองรับน้ำหนักของหลังคา ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ